สวัสดีครับอาจารย์ลำแพน
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
อ๋อ
ช่วงนี้เขากำลังทำใบชุดไหนกันอยู่ครับเนี่ย
อันนี้ก็ทำสารไปแล้วเมื่อตอนกลางเดือนที่แล้วเอง
อาจารย์ครับเขาทำสารไปเมื่อวันที่อะไหรนะ
วันที่สิบหก ตุลาคม เจ็ดร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองต่อสองน้ำสองร้อยลิตรค่ะ คือแปลงนี้กับแปลงบนเนี่ยปริมาณการใช้สารเราก็จะต่างกันเนาะ เพราะว่าแปลงบนเนี่ยเราทำสารเร็วแล้วก็จะมาเจอกับช่วงที่จะมีฝนเยอะเราก็เลยใช้สารหนึ่งลิตร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำสองร้อยลิตรเนาะอืมแต่อันนี้เราใช้เจ็ดร้อย ต่อน้ำ สองร้อย มันก็อยู่ประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบห้า พี พี เอ็ม ทีนี้ ใบในตอนนี้แก่แล้ว เนี่ยคือใบทำสาร เนี่ยแก่แล้วค่ะแก่แล้วเริ่มมีชั้นใบหนาขึ้นสะสม อาหารเนาะ แล้วก็ ความเขียวของใบก็เข้มขึ้นแล้วตอนนี้ ก็รอจังหวะ คิดว่าน่าจะสักอาทิตย์หนึ่งได้จังหวะของอากาศเย็นลงมาอีกระลอกนึงต้นเดือนธันวาเนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นไปตามแผนนะเพราะว่าอันนี้เราตั้งใจ ทำสารชุดหลังๆเนาะคนละรุ่นกับแปลงข้างบนต้นใหญ่ก็ดีนะคะ โครงสร้างของใบก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ปริมาณใบในทรงพุ่ม ก็โอเคจากการทำชุดใบมา
พี่คำแสนก็ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยอาจารย์
อ๋ออันนี้ ต่อ ท่อขึ้นไปกลางทรงพุ่มค่ะในทรงพุ่มแหละที่ระดับ พี วี ซี หนึ่งท่อนนะคะ
ครับ
ใช้ความยาวอย่างนั้นเลยแล้วก็ใส่หัวสปริงเกอร์ข้างบนคือจริงๆต้องบอกว่า งานเรื่องการปรับ สภาพอากาศในสวนเนี่ย คือมันก็เป็นเรื่องยากเนาะเพราะว่าระบบสวนมันเป็นแบบแปลงเปิดไม่ใช่ระบบในโรงเรือนที่มีการปรับอุณหภูมิความชื้นหรือแม้กระทั่งแบบเขามีแบบเขาเรียกอะไรอะ อีแวบอะระบบปรับอากาศภายในโรงเรือนอะแต่ว่าพอมันเป็นระบบแปลงเปิดอะค่ะ มันอยู่สภาพอากาศแวดล้อมข้างนอกเนาะต้นทุเรียนเนี่ยอย่างปีที่แล้วเราเจอสถานการณ์ที่มันร้อนและก็ความชื้นสัมพันธ์ในอากาศมันต่ำมากๆเลย แล้วเป็นช่วงที่กำลังพัฒนาลูกด้วย ผลทุเรียนกำลังเจริญเติบโตค่ะแล้วมันก็หยุดชะงัก นะเราก็ทำงานวิจัยมา ตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วล่ะค่ะเก็บข้อมูลต่อเนื่องเพราะว่าการทำงานบางอย่างมันต้องมีการทดสอบภาคสนามจริง ให้เห็นผลลัพธ์หลายๆแปลงแล้วทุเรียนมันเป็นผลไม้ฤดูกาลให้ผลผลิตปีละครั้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการทดลองมันก็ต้องทำต่อเนื่องซ้ำๆแล้วก็ทดลองงานวิจัยมันมีข้อมูลสนับสนุนมาระดับหนึ่งแล้วทีนี้พอมันมาทำหน้างานผลมันจะเป็นยังไงซึ่งก่อนหน้านี้เราเห็นว่าดอกของแปลงข้างบนเราที่พัฒนามาในช่วงแรกเนี่ยมันมีอาการฝ่อแดง ในช่วงที่มันมีร้อนช่วงหนึ่งนะประมาณยี่สิบกว่าตุลาเนี่ยมันก็มีอาการฝ่อแดงเพราะว่าความชื้นสัมผัสในอากาศมันก็ต่ำแล้วมันก็ ร้อนอ่ะร้อนอบอ้าวด้วยหน้าฝนแต่ร้อนอบอ้าว เราก็เลยต่อสปริงเกอร์ขึ้นไป ภายในทรงพุ่มเพื่อช่วยในเรื่องของการปรับสภาพอากาศภายในทรงพุ่มอันนี้ต้องเรียกภายในทรงพุ่มเนาะ เพราะว่าเราเปิดภายในทรงพุ่มเลยเราต้องการให้สภาพแวดล้อมภายในต้นเนี่ยมันดีขึ้นลดอุณหภูมิลงได้เพิ่มความชื้นสัมผัสในอากาศได้อย่างเงี้ยค่ะอย่างแปลงบนเราเห็นเลยว่าดอกมันก็ พัฒนาได้ค่อนข้างดี หลังจากที่เราเปิดปรับอากาศในทรงพุ่ม อันนี้แปลงล่างเราก็เลยเตรียมไว้เลยเพราะทดลองแปลงบนมาแล้วนี่แล้วก็เห็นแล้วแล้วก็เลย ติดแปลงล่างซึ่งก็ยังเป็นช่วงที่เรากำลัง กำลังทำดอกเนาะ
กำลังทำใบสามกำลังสะสม
ถ้าในแง่ของการสะสมอาหารนะพี่ยามด้วยลักษณะใบเนี่ยมันไม่ได้แสดงอาการขาดธาตุอาหารอยู่แล้วเนาะมันก็พัฒนาตามเวลาเพียงแต่ว่าแน่นอนแหละชาวสวนก็อยากจะเร่งให้มันเขียวเข้มแก่เร็วอันนี้คือสูตรชาวสวนเนาะแต่โดยธรรมชาติถ้าใบแบบนี้เนี่ยได้แดดมาดีๆได้น้ำมาดีๆ เนี่ย มันก็พัฒนาความเขียวเข้มได้แต่บอกว่าจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยอีกไหมเราไม่ได้ต้องการที่จะกระตุกใบชุดใหม่มาแต่เราต้องการแค่ทำใบตรงเนี้ย ให้มันแก่เขียวเข้มเอาง่ายๆว่าสะสมอาหารนะเนาะ เป็นผู้สร้างอาหารที่มีประสิทธิภาพอ่ะอันนี้ถ้าเทียบกับต้นเมื่อกี้เนาะความแก่ของมันมันน้อยกว่าต้นเมื่อกี้อยู่ก็ถ้าเป็นสูตรที่ชาวสวนเขาใช้กันเนี่ยเขาก็ใช้ได้นะแปดยี่สี่สี่หรือเราอาจจะใช้ทางใบก็ได้ทางใบก็อยากให้ติดเอ็นหน่อยเนาะไม่อยากให้แบบว่า เอ็นหายไปเลยนะคือถ้าแนะนำเนาะก็อาจจะเป็นสูตรสักสี่สี่สี่อย่างเงี้ยมีสูตรไหนอีกอะ สี่สี่หกก็ได้เรโชมันควรจะประมาณไหนหมายถึงว่าเราก็ไปหาในท้องตลาดได้เนาะไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นสูตรนี้อย่างเดียวอะไรอย่างงี้นะอืม แล้วก็ได้แล้วก็อาจจะเพิ่ม เพิ่มสีเขียวอ่ะก็แม็กซันเฟสก็ไป
อาจารย์ให้คำแนะนำเกษตรกรยังไงบ้างในการเตรียมต้นเพื่อการออกดอกในโค้งสุดท้ายเนี่ย
ณตอนนี้หนึ่งเราคาดการณ์ว่าอากาศเย็นเนี่ยคืออากาศเอื้อแล้วสภาพอากาศมันเอื้อแล้วทีนี้ถ้าสวนไหนที่ใบพร้อม อันนี้ก็ไม่น่าจะกังวลแล้วพี่ยามหมายถึงว่าใบแก่สะสมอาหารมาดีเนาะสภาพใบโอเคเนี่ย คือเรามองว่าต้นเราพร้อมและจังหวะเนี่ยที่จะประมาณปลาย ปลายเดือนถึงต้นเดือนธันวาเนี่ยพี่ยาม ก็มีโอกาสที่จะได้ดอก แต่ถ้ากรณีที่หนึ่งใบเรายังไม่พร้อมเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่เราดูต้นแต่ว่าอากาศมันจะเอื้อแล้วนี่เรารู้ว่าตอนนี้อากาศมันเอื้อแล้ว มีอยู่แค่ต้นพร้อมไหมกับต้นไม่พร้อมแต่กรณีต้นไม่พร้อมนะก็อย่างที่บอกเราก็ต้อง ภายในหนึ่งอาทิตย์เนาะเรามีเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์วันนี้ก็สิบสามแล้วเรามีเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็ส่งเสริมพัฒนาการของใบให้มันแก่เร็วขึ้นสะสมคลอโรฟิลให้มันเขียวเข้มอะค่ะเอาง่ายๆว่าให้มันกลายมาเป็นผู้สร้างอาหารอาหารสะสมมันก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว นั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือแนวทางก็คือใช้ปุ๋ยที่มีสูตรกลางตัวท้ายสูงขึ้นหน่อย ซึ่งก็มีทั้งทางดินทางใบนั่นแหละ แต่ว่าสวนเราเราก็ใช้ทางใบเนาะ เพราะว่าสวนเราเองเนี่ยทางดินมันก็มีฟอสฟอรัสค่อนข้างเยอะไง แล้วก็ ถ้ามีฟอร์มตามาเราก็ค่อยไป กระตุ้นส่งเสริมพัฒนาการของฟอร์มตามันอีกทีหนึ่ง แล้วก็เพิ่มความเขียวก็ใช้แมกนีเซียมซัลเฟตก็ได้ เดี๋ยวนี้เขาจะมีเกรดดีๆเนาะ เราก็จะเห็นในช่วงหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยแหละสำหรับพัฒนาการของใบ แต่ปีนี้ชอบ ชอบทุเรียนที่หนึ่ง อันนี้โอเคแหละมันเป็นเบญจพรรณเนาะพี่ยาม ต้องไปดูหมอนหมอนเองปีนี้ก็ โครงสร้างใบก็ไม่ได้ใหญ่มาก อชอบทุเรียนที่ใบมันไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าเราก็พยายามทำปริมาณใบ หมายถึงว่าชุดใบที่ออกมาเนี่ยให้มันได้ปริมาณเพียงพอสำหรับการเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกไงคะคือเราก็ดูตาม step มันเนาะเรารู้ว่าเราทำใบมายังไงเราจะเอาดอกช่วงไหนนี่มันก็เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้